ฮะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามและครับชมคลิปบุคคลพาลุย ตอนนี้แจ้งจังป้างพี่น้องจับเขตมะนาวก็เชียงราย บ่เชียงรายมันยังไต่โคมอยู่ <laughs> เขตมะนาวแจ้งก็ยังฮ้องอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าวโถ่ บ่เชียงรายยังไต่โคมกึบพี่น้อง <laughs> เอาเขตมะนาวเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยไม่ได้พักผ่อนเลยเมื่อคืนนี้ก็ว่าจะพักผ่อนเขตมะนาวฮ้องการต่ออีก แต่ตอนนี้ก็ยัง หกโมงกว่าๆแล้วก็ยังฮ้องอยู่เลยนี่ล่างๆนะ เอาก็จะได้เลาะหารัดเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพราะว่ามันแจ้งละเขตก็ได้แต่ว่าเขตยังฮ้องอยู่เลย เขตยังฮ้องลังๆอยู่แจ้งตาละ การเขตมะนาวหญ้าแล้วก็ได้เลาะมาเลยนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเชียงรายเป็นว่าพาวยานเขตมะนาวตาย เลาะมาหาที่พักก่อน อืมตอนนี้ก็มาหาที่พักเลย
มานบ่
มานเพิ่นไปได้มานเพิ่นเลยมาการเขตมะนาวแล้วก็มานี่
แอลละเซามาน
ต้มเพิ่นนะจ๊ะ
ต้มเขียมะนาวนะ
ต้มเขตมะนาวนี่บ่
อืม
อืม เขตมะนาวเฮาก็ได้หลายเติบได้เขตมะนาวก็ได้ บอกเชียงรายเพิ่นเอา พอเดี๋ยวมื้อก่อนเพิ่นเอายานเขตตายนะนะเขตเฮานะ นี่ก็ยังตายแพงแล้วนี่ตัวนี้ก็ตายนะ หงายท้องนี่ตายเบิดแล้วทุกคนเลยนี่ ยามมันเซ สิได้เอาเขตมะนาวมื้อจิก่อนพู้น เขตได้หลายสมควรเติบ พอเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็จะได้กลับบ้านเลยบัดนี้ หม้อกระพดละหม้อกระต้มตะเฮิงละ
มันเติบไร
ต้มเอาบ่
ต้มใหม่
โอ้ต้มเขตมะนาวใส่หมดแดงพี่น้องเอ้ยจำแจ่วได้ สูตรบ่าวเชียงรายเพิ่นนี่เชียงรายบ่จากสั่งการนี่นะ
อืม
ว่า บ่แกงเนาะต้มเนาะผักกระพูตายไหบ่แกงบ่โดนนี่บ่เอาอีก
อ๋อ
อ่ะ
เบอร์กระเสือมันล่ะ
เอ่อ หากินข้าวกินน้ำสิได้กลับบ้านก่อนบัดนี้มือมาใหม่เชียงรายว่าน้ำบ่กระโตกนะ
เออ
บ้า <laughs> ตกเชียงรายพี่น้องเอ้ยหุ่น สำหังเป็ด
ไอ้ไปตอกเฮาเลย
อ้าวบ่ตองก็ได้
มามามาครบเรียบร้อยตอนนี้ ได้หา อยู่หากินข้าวกินน้ำกันมานี่
เอาเลย
เชียงรายพาวยิงเข้าพาวยันเขตยันเขตตายเชียงรายก็ได้
คิดตาย
เอามือเริ่มมือแลกเงินบ่
นี่แหละ
<laughs> เอาเอาเขตมือแลกเงิน
มือยายพี่น้องกิน
เออมือฝะพี่น้องพี่น้อง
น้องอยู่บ้าน
เฮ็ดบดก็กำลังอ้อเมื่อนี่ก็ได้ขึ้นมาใหม่อีกทุกคนเลยเพราะว่ายันเขตมะนาวตาย เอาเฮ็ดบดขึ้นมาหา
ขึ้นมาหาบท
เฮ็ดบดจิก่อน โอ้ยหนาวเลย มามาทุกคนกินข้าว กินข้าวเช้า ข้าวเช้าได้กลับเลย เพราะว่าตัวนี้ หิวข้าวแห้งละ การเมื่อคืนคืนนี้เควดกันจนแจ้งยังห้องยังย่าห้อง
เข้าง่ายลูกลานนะคนสามคน คนป่าหากินได้ครับลาข้าวมือบ้านบัดนี้ได้ ลาพาจ้างมือการทิพนาว
มามาพี่น้อง
เราลูกหลานนะง่ายทางปลอดภัยนะถึงหอดยาวถึงหื่นได้
อืม พักหน่อยชมชมเนาะ สุดยอดเลย
เอองานนี่มาเฉย
ไปเลยจางละเค็ม
พอดีพอดี
คิดตาอุด มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำทู่ ตำทู่ครับ
มันก็ตัวน้อย
อืม
เบรก
อืม
อืมอืม
โอ้ยน่าเราหันโหลดเยอะลงพี่เด้อ ทำใหญ่หนึ่ง
มันละไข่เบ็ดเลย
เมื่อมาแตะเนื้อเลยโอ้ย
ใช่นะ
อืม
ใช่นะ
เอาโยมคมปบเจ้าแล้วแบบ
เป็นไข่โตนี่น่าจะพุ่ง
เอาว่าจะมาไข่เอาเหมือนละเดี๋ยวมึงน้ำน้ำมันได้
อืม ว่างแล้วไข่บ้างเนาะ อ๋อเนาะ
เนื้อปุ่นนะ
อืม อ๋อวะ
นั่งห้องเนาะ
เยื่องเข้าไปกระปุกกระป๊อกเออ ปี๊บเลย เต็มแล้วกำนี่กำนี่ก็เต็มแล้ว กลับแบบรุดปุดพุดมามาเรือกำเดียวฮะเฮ้ย เริ่มง่ายขึ้นกัน ไม่ยอมมาไอ้เพื่อนไปพวกนี้
เนี่ย
มันกระปุกกระป๊อกนี่
นั่นคือ คือลายเติบมันก็จับมาจับมา
เออไม่ฮอดสี่ชั่วโมง สามชั่วโมง ว่าในสามโมงเขาออกจากบ้านสามวัน
มาตะบานพุ่นนะ
อืม
ทำเนื้อถูกทำ
พอหน้าไหว มาหน้าไหวห้าโมง
โยมละ อะไรไปซึ่งไง
อืม
ไม่ถึงหน้าก็ไม่ถึงเมื่อไหร่
ห้าโมงหน้าไหว ทำพระเดียวเลาะขึ้นไปพูดเอาแล้วน่ะเต็มเนียงเลย เต็มน้ำ
เต้าแล้วเราไปโค้งโค้งไปไปมือ
อืม เมื่อกระดัดมาเอานี่ง่ายเนาะนำทาง นำทางก็เรียกเรียกพี่ว่าทางนะครับ นำเอาโค้งมันก็
โอ้
จากกินข้าวกินน้ำแล้วทางทีมงานเขาก็เก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเลยบัดนี้ กลับบ้านก่อน มือชงเขตมะนาวแล้วก็ขอให้ขึ้นมาใหม่อีก เพราะไปเลยจ้ะนี่เอ้ย เรือเก่งมุงนี่จ้ะ เรือชะนะ มาเขามาบ่ เก็บเครื่องเก็บของกลับบ้านจะก่อนบัดนี้ ไอ้บัดนี้พร้อมเดินทาง กลับบ้าน
อ่า
แกงแกงรถฮอนไปเป็นบ้านนี้หมอนี่
หายแล้ว
หมดแห้งละ
มันแห้งละ
หายเลย
ฮอดบ้านก็น่าจะประมาณเทงฮอดบ่เทง
เอาเอาแบบเลยเอาแบบไม่ได้ล้างบ่
ประมาณเทงเนาะ
ฮะ
เอาแบบเลิกก็ได้ เอาแบบเครื่องเข้านี่ก็ได้ ไป มีเรื่องเครื่องเรื่องของบ่บ่
แล้ว โอ้คักเราพาโคกใหม่เนาะ
เส้นทางก็หกขนาดรถพี่น้องเลย
เออ
โอ้
มือเรื่องเข้าอีเฟก็ดิ
ช้ำทางเนาะ สรุปแล้วก็ได้แต่เควสมะนาวพี่น้องเอ้ยมันเป็นเป็นของพระก็ได้ นี่ อีแม่มักก็หมูได้ไหนกว่าเอาชิ้นหมูบ่ได้ไหน
โอ้
เควสมะนาวนี่เออเป็นมักนะ
ปีนึงได้กินเท่านึงเนาะ
เอาพดบกไว้เฮายันแดดถือยันมันตาย เควสมะนาวก็ได้
โอ้ออกทีท่อนมือได้
เส้นทาง มาเมื่อคืนนี่คือว่าเป็นอะไรเนาะเฮ้ยเอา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 เสียงไรเอ้ยเป็นยังบ่ครับนี่ เอ้ย
เป็นครับได้
มีมาน้ำเธอเดียวนึงละขับรถก็ฮอดไปเป็นรถ รอบก่อนนี่เป็นไม่ได้มานํเป็นหายอยู่เป็นไม่ได้กินแกงเค็มมะนาว <laughs> เป็นข้าเกี่ยวเขา ตอนนี้ก็ฮอดทางใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาฮอดทางใหญ่ เขตมะนาวนี่ก็เมื่อปั่นอยู่บ้านผู้ใด เขตมะนาวมันนี่มีวันเซอร์ เฮามาแยกกันอยู่แต่บ้าน
อาชีพเราว่ะ ฮอตคิวเด้อฮอตคิวเด้อ
อ๋อฮอดคิวเหินเชียงรายไปละ
คิวได้จอดได้
เฮาคิวเชียงรายก่อนทุกที่
เออ
โอ้ยน่าจะไปเฮิร์นบ่คอนก่อน
เป็นครับบอก
<laughs> เพิ่นขับรถ
เออ
ว่า ให้กูได้ขับกันแล้วกันนะ อ๋อฮอดเฮิร์นเชียงรายแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จะได้ปั่นเขตม้าหนาวซะก่อน เชื่อ เชื่อนะมาการติบข้าวแล้วผู้ชดกีฬามั้งล่ะ
เขาทิมแล้วบ่
อืม
เอ้ย
มาเทินก็ ก้อนสิปันก็หักแข้งหักขามันสิก่อนพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวเดียวโยพี่น้องเอ้ย
เก็บมะนาวก็ผู้เฮา
คอนกระเบาเชียงรายนี่นะ
เฮามาเฮา
จุดทาง
เฮามาเฮาก็บ่ได้หักแข้งเลยนะเฮาจับเฮาจับเฮาเลยจับเฮาแยงเลยเฮามาหักอยู่แตะบ้านพี่ยามมันตายอันก็ยังตายอยู่ทุกคนเลย
เลี้ยวเดียว
อุ้ยดอกอะ
ไปนอนอยู่นี่คือมันนะ
เออพาไปชู้เอา ญาติมอนพา
เมื่อเทินเมื่อเทินก้อนอย่างเล่เม่ซื้อทางกูหนึ่งอยู่
ยอดจำเลิกยอดจำ
เล่นี่นายมู่
เละเละต้นใบคดนี่ได้
ว้าวมาเล่อยู่เทินกู
เละสองสองไม่ได้ เละไม่ไม่เบียนอนน้ำลองเบิ้ง
เอาไปเอาไว้หลายคนอย่าเออ
จะบอกกูนึงเลยค่ะ จำว่า
เร็วของแต่เทินละ เร็วเงิน
ไป
นั่นแหละเขาชวนไปเช้าไม่มีไปไม่เลย
ใช้ก็ได้เดี๋ยวนี้นะ ไปพูดตรงนี้ใช้นี่ใช้หันนั่นนั่น เขตกาได้หักแข็งแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ กาสิได้นับเอาเพื่อเอามั่นบัดนี้ ปันเดียวว่ามันละได้ผู้ละจักร้อย เขตนะ ทางชาวไทยเป็นกะลุชาวเชียงรายเป็นกะนับเอาร้อยหนึ่งแม่ประตูเป็นกะร้อยหนึ่ง แล้วก็แม่ประทนเป็นกะนับเอาร้อยหนึ่งแล้วก็ยังเหลือเท่าเลยกะนับไม่อีกทุกคนเลยปั่นนี่ก็ได้ น่าจะได้เยอะดอกผู้ละ ร้อยปลายหรือว่าสองร้อย ตายกะลายเติบ อ่ะหลังจากปั่นกบปั่นเขตแล้วแล้วก็สิได้ไปอีพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ทั้งลูกทั้งเมียมาเนี่ย
เดินทาง เดินทางเข้าป่าบัดนี้ ทางลุทางเมไปอีบัดนี้ไปหมดคู่คนบัดนี้หลายๆคนเลย ไปเที่ยวนี้นี่
โอ้มาเอาไว้จะเจือได้มันเหี่ยได้ตู้
พร้อมแล้วบ่ เขตจะเจอได้เครื่องเลย
ทีเลยยาต่ออีนะ
ประกาศเขตพี่น้องเอ้ยประกาศเขตแล้วก็มื้อเช้าก็จะได้กลับ
แป๊กๆก็ไม่ไปได้
อุป อุปกรณ์กัน หลาย ของ ไปบัดนี้ ไป มาแล้วก็ไปไปแล้วก็มา เดี๋ยวนี้ก็เติมมันนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ สายลุยคักลงมาแล้วก็ขึ้นนี่
แล้วก็ไปน้ำเลย
มีผู้หญิงไปนะมีสองคนไปเที่ยวนี้ก็ได้บ้านเขตมะนาวชีไปป้าน้ำโอ้ยพุ่นละ แมลงพังเอาเสียงเขาหอนโอ้โหเลยแมลง อารุณนี่น้อง เพราะว่าเขาไม่เคยไปเที่ยวจูผู้หญิงนี่นะ
มาเชียงรายสิไปโพดเนาะโพดอยู่แล้ว
เออ นั่นแล้วเรียบร้อยกะ
แม่นแล้วบ่นะ
จะได้ลุยเลยวะนี่
อันแม่ละบ่นั่นน่ะ
แม่นแล้ว
เอาเอ็มร้อยแน่เอาเอาเอ็มร้อยบ่
เอานั่นแหละโอ้
เอาแน่เอาหน้าพอดีพอดีค่ะ เอาจองเลยพอดีมาเฮ้ย
เออผู้หนึ่งพันผู้หนึ่งแก่จะเพชรตอนเช้าคือบ้านบูบู
แล้วเฮ้ยเลยเฮ็ดจุดค้ำเลย
เออมื้อนี้วันแรงงาน
เฮ็ดจนมันแล้วแล้ว
วันเพิ่มกันเฮ็ดงานพี่น้อง ไปแล้วพาไปยังมาทำได้
ไปไปไป
อย่าหมู่ก่อน
หนึ่งสองชัดไม่ไปครับนี่แล้วแล้ว
นี่ก็เมื่อก็ยังบ่ดี
โอ้ยเซ็ก
เด็กน้อยนะ
ผู้หญิงผู้หญิงไปน้ำไม่ขึ้นไว้อย่างนี้ได้
ไต่โค อืมมีมาตามีมาหลายปีแล้วตอนนี้แปลนแล้วเนาะเฮ้ย ตอนนี้ก็แปลนหมดนะคะเอ็ดไฮมาละ
เนี่ยลุกนะ
อีเลิศตก
เฮ็ดเพื่อบ่ ว่าแม่นเลย ไปเฮมาเฮพี่ช้าง
เกือบพบดู หมู
โอ้โหงามเลยคุณนะ
ไก่กระลายหมูกระลาย
หมูป้อยหมูป้อย โอ้ย โอ้ยจะนี่เลยเก็บไปเจอแล้วบ่
เก็บแล้ว เป็นไหมาแล้วเนาะเฮ้ยค่อยมาให้นะ นะตอนนี้นะตะเก้าเป้าหกทั้งหมดนี่ได้
นี่ก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จะได้พา แม่ประตูเพิ่นกับแม่ชันไปการเควสสิก่อนบัดนี้เป็นไปเคยมาเธอเพิ่นจะมาลองเบิ่ง คือสิลาบรอบเบิ่งเฉยเส้นทาง <laughs> ไอ้ เก็บคือกกควายคือของกันเลย ใจเลาะหาการเขตมะนาวก่อนบัดนี้ นี่ก็มาฮอดบนการแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เขตก็ยังบ่ทันห้องลายได้ เฮ้ยเด้อนะ
เฮ็ดบด
เฮ็ดบด อืม
มาตอนนี้
นี่นะทุกคน มาก็เห็นหอนเฮ็ดบดเลย มื้อเช้าก็สิได้หาเลาะเก็บเฮ็ดบดอีกพี่น้องเอ้ย พาผู้หญิงเข้ามาเพิ่นจะหา ลองการเขตมะนาวเพิ่นบ่เคยการจังซี่
กับหาเฮ็ดบด
แล้วก็มาหาเฮ็ดบดพร้อมเนาะ มาก็เห็นความลำบากเลยเพิ่นมาก็ได้ อื้ออื้อ ที่ว่ามันมีมีห้องไปเลยมื้อนี้
มีฮอดแล้วเนาะเฮ้ยบักอยู่นี่เนาะ
ตอนนี้ก็ได้มาฮอด ที่พักแล้วพี่น้องเอ้ยเขตมะนาวก็ได้บีลายไปเลยได้บ่คอนได้มื้อนี้นะ
ถ้าได้จื้อไปเด้อ
ได้หน่อยนึงมันมีห้องมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
มาก็ต้องปัดเสาเด้
วันนี้ก็มา นึ่งข้าวเฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำซิก่อนกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็
เฮ็ดบด
สิได้ฟังเบิ่งกันมันห้องแล้วก็สิได้ไปการต่ออีกกินข้าวซิก่อนตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
เฮ้ย
สิบโมงแรงละ เครื่องกินเขาก็เฮ็ดบดพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดบดกำลังอ้อตอนนี้นะ
เออโคกสามารถไปสั่ง
เพื่อทางลงเขา
ทางแม่ชาวชันแล้วก็แม่ประตูเพิ่นก็มานำเป็นจะมาหาเฮ็ดกับจะมาการเขตมะนาว เพิ่นก็ได้หลายเติบได้นี่ผู้ อันแม่ชาวชันเพิ่นชวนแม่ประตูเพิ่นก็
เอาเอาเอานั้น
กระตามืดพี่น้องเอ้ยช่องบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นไม่ได้ฮักแข็งคันสิไข่ให้เบิ่งก็อย่ามันไป กินแกงเห็ดนี่แหละเฮากับมื้อนี้ก็ได้กินแกงเห็ด
ชื่อ
บด
ตามนะ
แกงเห็ดกระชุกแล้วพี่น้องเอ้ยลืมถ่ายให้เบิ่งนอนหลับก่อนกินนี่ก็ได้ ผู้มือมาเจอแกงชุกแล้วก็ปลุกลงมากินมาพี่น้อง กินข้าวแรงนำกันบัดนี้กับแกงเห็ดนี่
แซ่บ
ซื้อเป็นซากอีแผ่นหนึงมาตั้งนี่
แกงเห็ดแล้วแหละบัดนี้โอ้เห็ดบดหน่อย
นี่แหละหาจอกสาวบ้านผู้มาตู่ อะไรไหมพี่ ตู้อยู่เพื่อนนู่นเมื่อเพื่อน อืมเขามามาแวะไอ้ปลาดุกนี่ก็ ทานคู่แล้วนะ
แซ่บเลย
อืม
ไอ้ปลาดุกน้อยกับป้านเลย
อ่อนเนาะ
มันหนาวทุกคนเลยตุ่มผ้าของเขาก็ เขายังไงครับ
ถ้าจังไรจะเป๊ะแคนนึงกะ
หนังเหนียวยังไง
อย่าเอ็ดนาวเอ็ดเผอยันเป็นเมียมาน้ำไอ้บอกแบะเอ็ดไหนแค่แด้
บ่มาก็บ่มาหนาวป่านนี้
จมมี โอ้ ทน
มันจากเรา
มาทนก็ตูมผ้าอย่างเขา
หนาที่ไม่นาไปเลยอันนั้น
ได้ยามไม่ได้ยาลาบเด้อ มาเที่ยวนี้เคยปีห้อง ใส่เฮ็ดบดนี่ละบืนเช้าก็ได้
เอาแล้วขอลำเป็นแล้ว